เลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วย
พี่ไปพี่
อันนี้ อะไรรู้กันในใจไหม
ในใจ ไม่จะรู้กันในใจ
ไม่รู้ไม่รู้
อย่างน้อยก็ยี่สิบบาทแล้วการตกเบิกที่เคยที่ว่าบาท พี่แอนถูกต้องยี่สิบ
อะไรนะ
คนละยี่สิบบาทที่เคยบอกว่าจะให้ตั้งนานแล้ว
ใครบอก
พี่นัทนั่นแหละ ไม่ต้องเอาแล้วแต่ อุ้ยแรงแล้วพี่แรงแล้วพี่คะพี่ฉันกล้ามากค่ะ
ครับเดี๋ยวเอาของ ครับ อ๋อเอาไปส่งให้เรา
ฝนดังมากเลยค่ะ
ไปไหนครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปยังไม่ได้กอดแล้ววันเกิด นี่ไงเอาไป
อะไรเอ่ย
วันเกิด
อ๋อวันเกิดเหรอครับ
ฝากถ่ายให้คนคนสวยด้วย
Happy birthday ครับ
นู่นนู่นนู่น
หุยไงหุยไปไหนแล้ว หุยหนี หุยอ่ะ เฮ้ยหุยมานี่มา
เร็วเร็ว มาถ่ายรูปคู่เลย
เยอะมาละ
การเต็ม
ได้เอาออกกล้องส่วนตัว เย้ขอบคุณนะครับ
กดสองอันรู้ได้เปล่าเราเอา เขาบอกว่าเก็บของที่ก่อนเลย จริงเลย
เรียบร้อยเนาะเรียบร้อย
พี่หุย
เออใช่พี่หุยอ่ะ
วันเกิดอีกคนครับ
นัดเดินมานี่สิหุยขี้เกียจเดิน นัดเดินมาหาหุย
สวัสดีครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป กล้อง
ตรงนี้กล้องนี้ด้วย กล้องนี้ก่อนหนึ่งสองสาม
ต้องพี่หมูด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอล่วงหน้าเลย
ล่วงหน้าหลายเดือน
อ๋อตอนแล้วแต่ลืมแปะ อะไรนะ จับฉลากเอา ครับเจอกันเจอกัน ยังไงเนี่ยต้องรับผ่านเอมมี่ใช่ไหม อะไรนะ ไม่อะครับไม่เป็นไร รู้ว่าเป็นคำถามดีไง